สวัสดีครับ ในครั้งที่แล้วเราได้ฟังเรื่องราวของการค้นพบตัวตนที่แท้จริง ผ่านการแตกสลายของความคิดกันไปแล้ว แต่วันนี้ผมจะพาคุณเดินทางไปในอีกมิติหนึ่งครับ เป็นการเดินทางที่พิสูจน์สัจธรรมเดียวกัน แต่ผ่านประตูที่แตกต่างออกไป ประตูบานนั้นคือ สมองของเราเอง ลองจินตนาการดูสิครับ จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าคนที่ศึกษาเรื่องสมองมาทั้งชีวิต นักประสาทวิทยาผู้เชี่ยวชาญ ได้รับโอกาสที่ไม่มีใครอยากได้ นั่นคือการเฝ้าสังเกตการสมองของตัวเอง ขณะที่มันกำลังหยุดทำงานลงไปทีละส่วน เธอจะมองเห็นอะไร เธอจะค้นพบอะไรเกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่า ตัวตน ความจริง และจิตสำนึกของเรา นี่คือเรื่องจริงอันน่าทึ่งของดรจิล โบลต์ เทเลอร์ เรื่องเล่าที่จะพาเราไปสำรวจพรมแดนระหว่างวิทยาศาสตร์และจิตวิญญาณ และอาจทำให้คุณมองเสียงในหัวของคุณ ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปครับ องค์ที่หนึ่ง โลกของสมองซีกซ้าย The Scientist ดรจิลคือนักสมองตัวยงครับ เธอทำงานที่ฮาร์วาร์ด ชีวิตของเธอคือการศึกษาแผนที่ของสมอง เพื่อทำความเข้าใจว่า เซลล์สมองทำงานร่วมกันอย่างไรจนสร้างการรับรู้และความเป็นจริงให้กับเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เธอสนใจสมองของผู้ป่วยจิตเภท เพราะพี่ชายของเธอเองก็ป่วยด้วยโรคนี้ เธอจึงอยากรู้ว่าทำไมพี่ชายของเธอจึงรับรู้ความจริงไม่เหมือนกับคนอื่น ชีวิตของดรจิลจึงอยู่กับสมองซีกซ้ายอย่างเต็มรูปแบบครับ สมองซีกซ้ายของเราคือส่วนที่ทำหน้าที่วิเคราะห์ คิดเป็นเหตุเป็นผล เป็นเส้นตรง มันคือส่วนที่จัดการเรื่องภาษา ตัวเลข มันคือส่วนที่นำข้อมูลในอดีตมาคาดการณ์อนาคต และที่สำคัญที่สุดก็คือ มันคือส่วนที่สร้างเรื่องราวของตัวเราขึ้นมาครับ เสียงในหัวที่คอยบอกว่า ฉันชื่อนี้ ฉันเป็นคนแบบนั้น ฉันต้องทำสิ่งนี้ เสียงนั้นคือการทำงานของสมองซีกซ้ายครับ มันคือส่วนที่แยกแยะตัวเราออกจากสิ่งอื่น ๆ ทำให้เรารู้สึกเป็นปัจเจกบุคคล เป็นตัวตนที่แยกขาดออกจากจักรวาล ดรจิลใช้ชีวิตอยู่ในโลกใบนี้มาตลอด โลกแห่งตรรกะ การแบ่งแยก และเรื่องราวของอัตตา จนกระทั่งเช้าวันหนึ่งครับ องค์ที่สอง เช้าวันแห่งความเงียบ The Stroke of Insight เช้าวันนั้น ดรจิลตื่นขึ้นมาพร้อมกับอาการปวดตุบๆที่หลังดวงตาข้างซ้าย และเธอก็พบว่าร่างกายของเธอเริ่มไม่เป็นปกติไป การทรงตัวเริ่มผิดเพี้ยนไป แต่แทนที่จะตื่นตระหนก ด้วยสัญชาตญาณของนักวิทยาศาสตร์ เธอกลับรู้สึกทึ่งและพูดกับตัวเองว่า ว้าว เจ๋งไปเลย นักศาสตร์นักประสาทวิทยาผู้เชี่ยวชาญ กี่คนกันนะ ที่จะได้มีโอกาสศึกษาสมองของตัวเองจากข้างในแบบนี้ เธอรู้ในทันทีว่าเธอกำลังมีอาการเลือดออกในสมองซีกซ้าย และเธอก็เริ่มเฝ้าสังเกตการสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างใกล้ชิด สิ่งแรกที่เธอสังเกตเห็นก็คือ เสียงในหัวที่คอยพูดไม่หยุด มันเริ่มเงียบลง ความคิดที่วิ่งวุ่นมันเริ่มช้าลง จนกระทั่ง เงียบสนิท เมื่อสมองซีกซ้ายที่ทำหน้าที่วิเคราะห์และเล่าเรื่องเริ่มหยุดทำงาน การรับรู้ของเธอก็เปลี่ยนไปสู่การทำงานของสมองซีกขวาอย่างเต็มตัวครับ สมองซีกขวาคือส่วนที่รับรู้ทุกอย่างเป็นภาพรวม เป็นพลังงาน มันอยู่กับปัจจุบันขณะอย่างสมบูรณ์ มันไม่แบ่งแยก ไม่มีอดีต ไม่มีอนาคต วินาทีนั้นเองครับ ดรจิลูพบว่าขอบเขตของร่างกายเธอมันหายไป เธอไม่สามารถบอกได้อีกต่อไปว่า ร่างกายของเธอเริ่มต้นที่ไหนและอากาศรอบตัวสิ้นสุดที่ใด เธอกลายเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่งรอบตัว เธอรู้สึกถึงพลังงานของตัวเองที่แผ่ขยายออกไปเชื่อมต่อกับพลังงานของจักรวาล ความเครียด ความกังวล เรื่องราวชีวิต ภาระหน้าที่ทั้งหมดที่จิลโบลต์เทเลอร์เคยแบกไว้ มันสลายหายไปหมดสิ้นพร้อมกับการทำงานของสมองซีกซ้าย เหลือไว้แต่เพียงสภาวะแห่งความสุข ความสงบ และความเบิกบานอันบริสุทธิ์ เธอเรียกสภาวะนั้นว่า ลาลาแลนด์ มันคือสภาวะที่เหมือนนิพพาน แต่แล้วสมองซีกซ้ายก็กลับมาทำงานเป็นพักๆ เตือนเธอว่าเธอมีปัญหาต้องขอความช่วยเหลือ เธอต้องใช้ความพยายามอย่างมหาศาลในการบังคับร่างกายให้โทรศัพท์หาคนมาช่วย ทั้งๆที่ในขณะนั้น เธอไม่หลงเหลือความทรงจำเรื่องตัวเลขหรือว่าวิธีการใช้โทรศัพท์แล้ว องค์ที่สาม การเดินทางกลับมา และบทเรียนล้ำค่า The Recovery ดรจิลรอดชีวิตมาได้ครับ แต่เธอต้องใช้เวลาถึง แปด ปีเต็ม ในการฟื้นฟูสมองซีกซ้ายให้กลับมาทำงานได้อีกครั้ง เธอต้องเรียนรู้ที่จะเดิน พูด และคิดอย่างเป็นเหตุเป็นผลเหมือนเด็กทารก แต่การเดินทางกลับมาในครั้งนี้เองที่มอบบทเรียนที่ล้ำค่าที่สุดให้เธอ เธอค้นพบว่าตัวตนที่เคยเป็นบุคลิกภาพเดิมๆนั้น มันเป็นเพียงโปรแกรมที่รันอยู่ในสมองเท่านั้น และในการฟื้นฟูครั้งนี้ เธอมีสิทธิ์ที่จะเลือกว่าจะลงโปรแกรมเก่าๆอันไหนกลับมา หรือจะลบโปรแกรมที่ไม่ต้องการทิ้งไป และบทเรียนที่สำคัญที่สุดที่เธอได้เรียนรู้ก็คือ สภาวะลาลาแลนด์หรือสภาวะแห่งความสงบสุขเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลนั้น ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นตอนสมองพัง แต่มันคือธรรมชาติพื้นฐานของเราทุกคนที่ซุกซ่อนอยู่ มันคือการทำงานของสมองซีกขวาที่มีอยู่ในตัวเราทุกคนตลอดเวลา เพียงแต่ในชีวิตปกติของเรา เราปล่อยให้เสียงของสมองซีกซ้ายที่ช่างพูด ช่างวิจารณ์ และช่างแบ่งแยก มาบดบังเสียงที่เงียบสงบของสมองซีกขวาไปจนหมดสิ้นครับ สรุปแล้ว จริงๆ เราทุกคนมีสิทธิ์เลือก เรื่องราวของดรจิลคือข้อพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ที่น่าทึ่ง ที่ชี้ไปยังสัจธรรมเดียวกับที่ปราชญ์ทางจิตวิญญาณได้สอนเรามานับพันปี นั่นคือตัวตนที่เป็นเรื่องราว ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเรา มันเป็นเพียงการทำงานของสมองส่วนหนึ่งเท่านั้น ส่วนตัวตนที่แท้จริงของเรานั้นคือผู้รู้ คือจิตสำนึกที่เป็นหนึ่งเดียวกับทุกสรรพสิ่ง ซึ่งสงบสุขและเป็นอิสระอยู่เสมอ และข่าวดีที่สุดก็คือ เราไม่จำเป็นต้องรอให้หลอดเลือดในสมองแตก เพื่อที่จะได้สัมผัสกับสภาวะนั้น เราทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเลือกในทุกขณะจิต ว่าเราจะจมอยู่กับเสียงของสมองซีกซ้าย หรือเราจะเลือกที่จะก้าวถอยออกมา หายใจลึกๆ แล้วเชื่อมต่อกับความสงบที่อยู่ในปัจจุบันขณะของสมองซีกขวา การฝึกสมาธิ การเจริญสติ ก็คือการฝึกฝนที่จะสร้างสะพานเชื่อมระหว่างสมองสองซีกนี้ ให้ทำงานร่วมกันอย่างสมดุลนั่นเองครับ ผมหวังว่าเรื่องเล่าจากมุมของนักวิทยาศาสตร์ในวันนี้ จะมอบมุมมองใหม่ๆ และมอบพลังให้กับคุณนะครับ มันยืนยันว่าความสงบสุขที่คุณตามหาไม่ได้อยู่ที่ไหนไกลเลย มันอยู่ในสมองของคุณเอง รอคอยให้คุณหันกลับมามอง ครั้งต่อไปที่เสียงในหัวของคุณเริ่มดัง ลองเรียกมันเล่นๆว่า เสียงจากสมองซีกซ้ายดูสิครับ แค่นั้นคุณก็จะเริ่มสร้างระยะห่างและมีอำนาจเหนือมันได้แล้ว ถ้าคุณชอบเรื่องราวที่เชื่อมโยงวิทยาศาสตร์และจิตวิญญาณแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และ Subscribe นะครับ แล้วคอมเมนต์บอกผมหน่อยว่า คุณรู้สึกอย่างไรเมื่อได้รู้ว่าความสงบสุขนั้นอยู่ใกล้แค่เอื้อมครับ ขอบคุณที่รับฟังครับ ขอให้คุณได้ใช้ชีวิตจากพื้นที่ที่สงบสุขภายใน สวัสดีครับ